ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
พอสิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อายสิเช็ดน้ำตา ให
สิบ่ตีสันบ่
้
คนที่มีแป้วหัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดหยังหลาย หูบ่ว่าหัวใจอายให้อภัยเจ้าทุกเวลา
อายเอ๋ยขอโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นหยังดอกบอกหัวใจของอายนี่นา มันเจ็บจนชากับพ่อบ้าหักเจ้าแห่งลา
และนั่นคือเพลงเริ่มใหม่สิได้บ่นะครับซึ่งเป็นซิงเกิลเพลงคู่เพลงใหม่ล่าสุดนะครับจาก2ศิลปิน จากสังกัดสวัสดีนะครับนั่นก็คือคุณมินพิณทองสวัสดีและคุณส้มกุลธิดาสวัสดีนะครับไทยไทยครับขอต้อนรับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่วันนี้มาแพ็คคู่หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนั่นเองนะคะก่อนอื่นนะมาแนะนำสาวด้านนี้ก่อนดีกว่านะคะน้อง
แพ็คคู่แพ็คคู่
ค่ะ
ส้มกุลธิดาสวัสดีนั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มกุลธิดาค่ะ
นี่
อีกหนึ่งหนุ่ม
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือน้องมินพิณทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมินพิณทองสวัสดีครับ
ครับผม
อืม โอ้ยดูจากสำเนียงแล้วเนี่ยคนกรุงเทพใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เหรอ
น้องมิน
ผม
ครับ
เออคนที่ไหนจ๊ะ
มหาสารคามครับ
เป็นคน
มหาสารคาม
ครับผม
น้องส้มล่ะจ๊ะ
มหาสารคาม
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
นะครับทั้งสองท่าน เริ่มชอบและก็รักในการร้องเพลงมานานหรือยังฮะตั้งแต่ตอนไหนเอ่ย
ก็ตั้งแต่ผมก่อนนะครับ
คุณมิน อืม
จ้ะ
<chuckles> ตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็ตั้งแต่
อืม
อืม
ประกวด อยู่ประถมอยู่มัธยมก็ประกวดมาเรื่อยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าได้เริ่มมา เดินทางของ นักร้องอัดแผ่น
อืม
ตอน ประมาณ16 17นี่แหละครับ
อ๋อ 16 16 17นี่เข้าห้องอัดแล้วเหรอฮะมีเพลงเป็นของ
โอ้
ครับผม
ตัวเองแล้ว
ครับ
อ๋อ
โอ้ยเก่งจัง
ยังเด็กอยู่เลยอะ
ก็คือร้องเป็นแนวแบบเป็นแนวลูกทุ่งอีสานตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ครับผม
อืม
อืม
แต่ตอนที่ประกวดนะจะประกวด ไทยลูกทุ่งครับ
ค่ะ
ลูกทุ่งภาคกลาง
ลูกภาค
ครับ
ไทยลูกทุ่ง
กลาง อืมอืม
แต่ว่าตอนทำเพลงตอนแรกก็เป็นลูกทุ่งอีสานหมอลำอย่างเงี้ยครับ
อืม อื
ค่ะอืม
ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ครับ
อืม
เคยมีผลงานมาตั้งแต่เด็กๆด้วย
อืม 16
16 ปีนี้มีผลงานแล้วนะ
อืม
16 ปีนี้พี่ยังนั่งเล่นดินเล่นทรายอยู่เลยนะ
นั่นน่ะสิ <chuckles> นะโอ้อายุ16 ปีแล้วแบบค่อนข้างเร็วนะนะแล้วก็ทางด้านน้องส้มบ้างล่ะคะชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
จริงๆ เออ อืม
ค่ะ ชอบร้องเพลงนี่ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่อนุบาลมีแบบประกวดวันแม่อะไรงี้ที่โรงเรียนก็แบบเป็นตัวแทนห้องอะไรงี้
อื
อื
ม
เข้าไปประกวดอะไร
ม
ค่ะ
อย่างงี้ค่ะก็
น้องส้มเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เป็นคนจังหวัด
ค่ะ
ก็คือเราก็ชอบลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
บุรีรัมย์
ใช่ค่ะแม่คือแม่เปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กๆแม่ทำงานไปด้วยแล้วก็เปิดเพลงลูกทุ่งหมอลำไปด้วยอะไร
จ๊ะ เออ ค่ะ
ก็เลยชอบแล้วเหมือนเป็นการ
อืม
ใช่ค่ะ <chuckles>
ซึมซับ ทำให้เรารักแล้วก็อยากจะร้องอยากจะทำในสิ่งที่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราชอบ
ค่ะ
นะฮะเท่านี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ชอบของทั้งสองท่าน
อืม
ครับ
มันเริ่มเข้ามาสู่ในวงการเพลงได้ยังไงฮะ
ก็
อืมมิน
คือ ก็ทำเพลงแบบไม่รู้ทิศทางนะครับพี่แต่
อืม
อืม
ว่ามันเหมือนทำไปเพราะว่าตัวเองชอบนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่เขาพา มาฝากเป็นลูกศิษย์อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับ
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นประมาณ19ปีครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้มาอยู่กับอาจารย์ก็ได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็เนี่ยครับก็ได้มาทำตรงนี้นะครับ
ทำซิงเกิล
อ๋
ครับ
นะครับอันนั้นคือก้าวแรกของเรา
อค่ะ ก้าวแรกแล้วของน้องส้มล่ะคะมีใครชักชวนเข้ามาคะ
ของน้องส้มนี่คือแบบ ร้องเพลงอัดวิดีโอแล้วก็แบบโพสต์ลงในเฟซบุ๊กอะไรอย่าง
อื
อ
เงี้ยค่ะคือแบบ
ม
ืม
โพสต์ เป็นคนชอบร้องเพลงนี่ก็แบบ cover เพลงโพสต์ลงเฟซบุ๊กอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ
ค่ะ
อืม
อืม
อาจารย์เหมือนอาจารย์เขาเห็นเขาก็เลยเรียกเข้ามาลองเทปเสียงดูอะไรอย่าง
ค่ะ
อื
เงี้ยค่ะ
อืม
ม
ค่ะ
ก็ผ่านเข้าตากรรมการ
ค่ะ
อืม
<chuckles>
ผ่าน
ก็เลยได้มาอยู่ในค่ายสวัสดีนั่นเอง
ได้ร้องเพลง
ค่ะ
อืมทั้งสองท่านมีเพลงเดี่ยวเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วตอนนี้แต่ว่า
เนาะอืม
ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นพิเศษสุดๆก็คือทั้งสองท่านมาร้องเพลงคู่กัน
ครับ
ร้องด้วยกันกับเพลงเริ่มใหม่สิได้บ่เป็นเพลงคู่เพลงแรกของทั้งสองท่านด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างก่อนหน้านี้เคยรู้จักเคยเจอกันมาก่อนไหม
เออเคยเจอหน้ากันมาก่อนไหมคะ
ก็เคยค่ะ
อืม
อืม
เคยเจอแบบเนี่ยแหละค่ะก่อนหน้านี้ก็แบบมาที่ห้องอัดบ้างก็
อืม
อืม
เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมค่ะ ถามน้องส้มนิดนึงพอเรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยน้องส้มจะต้องร้องเพลงคู่นะลูกร้องกับผู้ชายนะชื่อมินอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างเฮ้ยจะร้องได้ไหมเรารู้จักเขาไหมเนี่ย
น้องส้มขำ
มันจะเออ น้องส้มรู้สึกไงบ้าง
ไม่ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือรู้จักพี่เขาอยู่แล้ว
เนี่ย เอารู้จักอยู่แล
อืม
อะไรเงี้ยก็เอ้ยเขา
้ว
อ๋อ
เสียงดีเนาะอะไรเงี้ย
เออ
อืมโอ้ยเราก็เสียงดีไง
แอบเกรงไหมแอบเกรงไหม
ก็เกรงนิดนึงค่ะเพราะพี่เขาแบบเออทำได้ดีร้องได้ดีนะอะไรอย่างงี้เรา
อืมอืม ค่ะ อืม
แบบ
อืม
ทำแล้วแบบมันจะแบบดูเข้ากันไหมอะไร
อ
อื
เงี้ยืค่ะก็
ม
ม
คิดนิดนึงแต่ว่าก็
ค่ะ
ได้เคยมีโอกาสถามทางผู้ใหญ่ไหมว่าเออทำไมถึง
ดีใจ
ให้หนูร้องเพลงคู่ล่ะคะอะไรอย่างเงี้ย
พา ทำไมถึงเอาส้มมาร้องกับมินทำไมถึงพามินไปร้องกับส้มได้ถามเขาไหมว่า เขาคืออะไรอ่ะ
หนูไม่ได้ถามค่ะคือแบบให้ร้องโอเคหนูก็ร้อง
อืม ให้ร้องก็ร้อง
เออให้ร้องก็ร้องเลยหนูโอเคค่ะ
<laughs> ให้ร้องก็ร้อง
เออ
ที่พี่ถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าการร้องของทั้งคู่เนี่ยมันเข้ากันมากเลย
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
นะเออมันเข้ากันมากมันเหมือน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็น
เขาเรียกมันเหมือนมันเออมันดู
เป็นแฟนกันแบบง้อๆกัน
อ๋อ
กลมกลืนกันในเนื้อเสียงนะนั่นน่ะดิ
เออมันดูกลมกล่อมอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
นะถ้าหาน้องมีนพอเขาบอกว่าต้องร้องเพลงคู่นะเนี่ยกับน้องคนนี้เลยน้องส้ม
ครับ
เป็นไงบ้าง
จริงๆจริงๆจริงๆนี่มินรู้มานานแล้วครับพี่
ค่ะ
อืม
ว่าจะได้ร้องเพลงคู่แต่ว่าน้อง
นี่น้องมิน
นี่เราทำไมไม่บอกเขาอ่ะ
นี่เออนี่เราล็อบบี้หรือเปล่า <chuckles> ไงเรารู้มานานแล้วด้วย
เฮ้ยนี่เรา
แต่ว่า
<laughs> เออ
ตอนนั้นเขายังตามหาตัวผู้หญิงอยู่ครับเพราะว่าเพลงนี้เขาบอกว่าเพลงนี้
อา ค่ะ
มันความหมายดี
อืม
อืม
มันเพราะอะครับ
จ้ะ
อืม
เขาก็เลยได้มาเจอเนี่ยครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลย
มาเจอสาว
แต่ว่าผมเข้ามาอยู่ก่อนแล้วนะครับ
ผิวขาว
ค่ะ
ก็เลย
อืม
ไม่ได้ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องร้องเพลงคู่อะครับ
อืม
อืมๆค่ะแล้ว
เพลงนี้เป็นเพลงแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
ของบริษัทสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ว้าวเป็นเพลงแรก
อ๋อเหรอจริงๆแล้วเป็นเพลงแรกเหรอ
ครับเพลงแรก
เลย
อืม
ตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็เพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยครับ
อืม
ค่ะว้าว กดดันไหมคะน้องมินพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบบเปิดตัวนะเปิดบริษัทด้วยซิงเกิลนี้ของเราอะไรเงี้ย
ก็กดดันอยู่ครับ
อืม
เนาะ
เพราะว่ามัน เหมือนเปิดบ้านสวัสดีครั้งแรกเลยครับแล้ว
จ้ะ อืมๆ
อืม
ถ้าใครได้ดู MV เพลงนี้นะครับมันจะมีศิลปิน
ค่ะ
ทุกคนเลยครับ
อืม
ในค่ายสวัสดีครับ
อืม ตอนนี้
ร่วม
แสดง
มีกี่เบอร์ตอนนี้มีกี่เบอร์ ประมาณ
ประมาณ6-7 คนประมาณ
โอ้
6-7
นี้ครับ
เยอะอยู่นะโอ้ได้นะใช้ได้นะ
คนโอ้เยอะนะเยอะนะ อืมนะ
อืม
ก็เลยมาเป็นที่มาของเพลงนี้นั่นเองนะคะเริ่มใหม่สิได้บ่
ครับ มาถึงเนื้อหาของเพลงกันบ้างครับ
เนื้อหา
เนื้อหาของเพลง ในมุมมองของหนุ่มๆก่อนเนื้อหาของเพลงเพลงนี้
ครับ เนื้อหาเพลงนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกหน่อยครับเพราะว่าส่วนของผู้หญิงเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ทิ้ง
โถ
โอ้ผู้หญิง
ผู้ชายไปครับ
พ่อคุณเอ
ทิ้งตายแล้
ย
ครับผม
้ว drama มาแล้ว
ส้มเอ้ยหล่อขนาดนี้ทิ้งได้ไงเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งค่ะไม่ได้
เอาไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ทิ้ง เออ
หมายถึงทิ้งไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปมีแฟนใหม่
เออ
อืม
แล้วพอเขาโดนแฟนเขาทิ้งมา
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องกลับไป
เอาไปปลอบใจเขาอีก
ขอเขาคืนดีอีกครับ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
ครับผม
เหรอ
แทนที่เขาจะมาขอเราคืนดีเราไปขอเขาคืนดีอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เฮ้ยเป็นผู้ชายรักจริงอ่ะ
ตายแล้ว นั่นน่ะสิ
<laughs>
แล้วทางด้านผู้หญิงมองเพลงนี้ยังไงบ้างจ๊ะ
อืม มีอะไรจะแก้ตัวไหมเอาไม่ใช่
เออมีอะไรจะแก้ <laughs>
ก็ไม่ ไม่ค่ะคือแบบเพลงนี้แบบของผู้ชายนี่ก็จะแบบดูแบบดูอบอุ่นนะแบบพร้อมให้อภัยเสมอ
อื
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็แบบเราอะเอออาจจะหลงผิดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ืม
ค่ะ แต่ว่าก็แบบก็
ๆเนาะ
เหมือนแบบกลับมาคุยกันแล้วเอาไงเออเริ่มใหม่ไหมอะไรเงี้ยล
อื
อืม
องเริ่มต้นใหม่อีกทีไหมอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่แต่ว่าทั้งสองคนเมื่อกี้เราเห็นเขาซ้อมร้องกันนะเสียงเพราะมากเสียงดีมาก
เสียงแน่นมากเสียงแน่นมาก
แล้วดูเข้ากันมากอะจริงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงแน่นมากๆเลย
จริงๆค่ะ อืมนะ
นี่ถ้าได้พี่กับพี่แป้งไป featuring อีกเป็น 4 คนนะโอ้โห
เป็นไง <laughs> ทำไมโอ้โหนี่คืออะไร
แน่นกว่าเดิมไง
แน่นกว่าเดิม
น้องก็แน่นอยู่แล้วใช่ไหม
เอออืมนะจากที่ดีๆอยู่แล้วเนี่ย นะ
แน่นใช่
แน่นเชียว
เออ
นี่ถามนิดนึงดีกว่าใน MV เนี่ยเห็นว่าน้องส้มเล่นเป็นนางเอก
ค่ะ
MV ด้วยใช่ไหมคะส่วนตัวเคยมี
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์การเล่น MV มาก่อนไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
อืม
อืม
คือแสดงถนัดในเรื่องของการแสดงอยู่แล้วด้วย
ถนัดไหมเหรอคะ
ถนัดไหม
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่
ก็
คือ
ค่ะ
พอได้
ชอบ
ค่ะ
พอได้ครับ
คือ
ชอบ
ชอบชอบด้วยค่ะ
ชอบมากกว่า
แต่น้องส้มเขาเก่งนะครับน้องเขา
น้องคือ
อืม
เก่ง
เศร้าแท
ค่ะ
สั่งให้ร้องไห้ก็ร้องไห้ได้เลยครับเก่ง
้ นั่งคอ
โอ้นี่คนหรือหุ่นยนต์นะสั่งปุ๊บ
เก่งเก่งเก่ง
นั่นสิ
ร้องเลย
ใจเป็นแผ
นี่
เออ
อันนี้น้องมินใช่ไหมคะ
ลสั้นบ
ครับ
อุ้ยลุคนี้หล่อม่ากเพียงคนละลุคเลย
บ่มีหยังดอกอ้ายขอบคุณ
นะ
อืมแล้วอย่างนี้
หลายๆแค่น้ำตาคลอ
เช่นเสื้อผ้าหน้าผม
จาก
ค่ะ
ใครเป็นคนจัดงานให้เราอะหรือว่าเขามีวางคอนเซปต์ไว้ไหม
ผู้ชายบ่ฮู้จักพอที่น้องคือต
ก็
ปกติพี่เห็นปกติอะ
ค่ะ
ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยเขาจะต้องมีเพชรมีเพิร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอ อๆเพชรแน่นๆหน่อย
เราเลือกทำไมเลือกใส่สูทใส่ชุดขนนกแบบเบาๆแบบสมัยใหม่อย่างเงี้ย
แบบ
ก็
อืม
หมอลำประยุกต์
อ๋อเหรอประมาณนั้นเหรอเป็นแบบ
<chuckles> หมอลำประยุกต์
<laughs> ใช่ค่ะแบบอยากให้แบบว่าแบบคนสมัยใหม่เขาก็จะ
เหมือนหมอลำรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ได้เข้าถึงได้
อื
อ
ครับ
ด้วย
ื
มค่ะอย่างชุดน้องของน้องมีนก็จะเป็นชุดสีขาวแล้วก็มีขนนกเบาๆเมื่อสักครู่
ม เออสวย
ครับ
นี้เนาะสวยเนาะ
นะสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
นะชุดสวย
อืม
ก็จะมี
เชียว
PR นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อื
PR นกของบริษัทสวัสดีเลยครับ
ม
อืม
อืม
จะดูแลแล้ว
คอยจัดการดูแลให้
ดูแลทุก
ดูแล
ก็
อย่าง
ให้
ส่วนมากมันจะเป็นความเห็นของอาจารย์ด้วยข
จ้ะ
อืม
องคนนู้นคนนี้ช่วยกันดูอะครับเพราะว่ามันจะออกเป็นบริษัทครอบครัวหน่อยครับ
อืม
อา
อืมแล้วในมิวสิกวิดีโอเนี่ยจะต้องยืน sync กันอยู่สองคนมีการอินมากกว่าในเพลงไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
เออจิ้นกันหรือเปล่ามีใครจับเป็น
เอา
หรือคืออะไรยังไงหรือทำไมต้องเขินฮะน้อง
คู่จิ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
ถ้าเกิดเจอกันครั้งแรกอย่างพี่สองคนนะครับอาจจะมองอย่างนั้นครับแต่ถ้าเกิดคนที่ติดตามเราใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยเขาก็ไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือพี่คิดไม่ดีใช่ไหม
เพราะว่า <laughs>
<laughs>
เพราะว่า
เออ
มันค่อนข้างที่จะสนิทกันนะครับ
อ๋
จ้ะ
ค่ะ
ก็เป็น
เขา
อ
พี่เป็นน้องกัน
ใช
ครับ
อื
่ๆดูเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เนาะ อืม
ม
เขาจะเห็นอยู่ด้วยกันบ่อยอะครับ
อือฮึ
ค่ะ
เวลาไปต่างจังหวัดเวลาไป
อืม
อันนี้ว่างๆเขาก็มาเล่นด้วยทุกวันนะครับ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
ไปกินข้าวไปอะไรกันอย่างงี้
ครับผมครับผม
เมา
อ๋อ
มอยกันอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ขนลุกตั้งแต่นี่เลยขนลุกมาตุ้งตุ้งตุ้ง
<laughs> อ่ะถามถึงบรรยากาศการถ่ายทำ MV นิ่งดีกว่า MV ถ่ายออกมาเนี่ยถ่ายที่ไหนกันจ๊ะสถานที่สวยเชียว
นครนายกค่ะ
นครนายกครับ
นครนายกอืม
อืมไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ
อืม
ในการถ่ายทำตัวเส้นเรื่องเนี่ยถ่ายนานไหมคะน้องน้องส้ม
2วันค่ะ
โอ้ย 2
ครับ
เฉพาะ
ใช้เวลา 2วัน
วันเลยนะ
เส้นเรื่อง
ใช่ค่ะ
โอ
โอ้้นานเหมือนกันมีฉากไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเล่นยากจังเลยฉากเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ย
คงเป็นฉากร้องไห้แหละค่ะ
ทำไม
อืม
ยากม
อ่ะ
โอ้ย3 2 1
าก
ก็นี่
ร้องไห้ได้เลยนี่
มินเขาบอกว่าสั่งร้องไห้ร้องไห้เลยอะทำไม
ก็แบบคือตั้งใจมากค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้ายากที่สุดก็ต้องเป็นฉากนี้แหละค่ะ
อืม
ร้องไห้
ยากยากจริง
แล้วทำได้ออกทำออกมาได้ไหม
ๆก็ทำได้ค่ะ <chuckles>
ทำไมมันถึงร้องออกมาหยดเป็นติ้ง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 เราคิด
เออต้อง
มันก็แบบ
อะไรอยู่
ต้อง
เรา
อะตอนนั้นนะ
คิดอะไรอยู่
ก็อ่านเราก็แบบนึกถึงตัวละครอะไรอย่างงี้เราเป็นตัวละครตัวนี้นะไม่ใช่เรา
ค่ะ
อืม
แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะค่ะก็คือแบบเขารู้สึกอย่างงี้นะเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจมากๆอะไร
อ๋อ อืม
อืมๆเหมือนสมมุติว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆเนาะก็
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เลยร้องไห้ออกมาได้
เพลงนี้เป็นเพลงคู่แล้วก็
ค่ะ
นางเอกของเราก็คือ
น้องส้มใช
ศิลปินที่ร้องเพลงเพลงนั้น
ครั่บ
ค่ะ
แต่พระเอกทำไมไม่ใช่มิน
เออทำไมน้องมีนไม่เล่นอ่ะน้องมีน
พี่งงจังเลยอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นยัง
ขอเหตุผลที่ก่อนเข้ารายการน่ะ
เออยังไงนะตอนนั้นทำไมนะ
ครับตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอศัลยกรรมเลย
เออ <laughs>
<laughs> ทำไมไม่เล่นเองอ่ะอันนี้เอาจริงๆนะเอา
เออ
มัน จริงๆอะก็อยากเล่นนะครับแต่ว่าเหมือนอาจารย์เขาบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกของบ้านสวัสดี
อืม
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 ก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนได้แสดงหมด
อืม
เขาอยากจะให้เห็นว่า
อืม
มีนักร้องคนนี้นะมีคนนี้ให้เห็นครบๆนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าผมไปแสดงอีกคนมันก็จะ ไม่คบกันไงครับ ก็เลยเสียสละครับ
อ๋อ โอ้โหตายแล้วพระเอกขึ้นมาอีกน้องมิน
อ๋อ เสียสละไป
<laughs>
เราเสียสีละ
อ ก
เสียสละครับ
อืม
ขนาดในเพลงเขาทิ้งไป
อืม
เอางี้
แล้วยังไปขอเขาคืนดี
นั่น
เสีย
อีกครับ
น่ะสิ
สละหรือยังไม่ได้ไปหาหมออย่างที่เรา
เหตุผลแรกหรือเปล่า
<laughs> นี่คุณน้องมาเสียสละก็เสียสละสิอย่าว่า
<laughs> ก็เหตุผลมัน
เออ
อันแรกไงเออเชื่ออันแรกอยู่ไง
<laughs> นะ
วัน อัดเสียงกันบ้าง
จ้ะ
วันอัดเสียงกันบ้างเข้าห้องอัดพร้อมกันถูกต้องไหม
ไม่ค่ะคนละวันเนาะ
อ๋อเหรอ
คนละ
เอาคนละวัน
คน ละวันครับ
วัน
อืมใครเข้าก่อน
อืม
ก็มินครับ
อ๋อมินเข้าก่อนอืมแล้วอย่างนี้ในการทำอารมณ์ของเพลงต่างๆ
เอามินเขาก่อน
เวลาที่มันร้องกันคนละวันเนี่ยมันยังไงอ่ะ ก็ต้องเว้นไว้อย่างเงี้ยเหรอ
มัน ครับ ผมก็ร้องเฉพาะ
อืม
ที่เป็นท่อนของผู้ชายไว้ครับ
อ
เออ
แล้ว
ืม
น้องส้มก็มาร้อง ท่อนผู้หญิงครับ
คนละวันร้องกันคนละวัน
อืม
แต่ตอนแรกที่ยังไม่มีนักร้องผู้หญิงอ่ะผมร้องทั้งสองท่อนเลยครับ
อุ้ย ค่ะ เหรอคะ
เฮ้ย
ทำเสียงผู้หญิงให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
ไม่ใช่ครับ
ก็ร้องใน range ของ
อ๋อ
ก็
ผู้ชายอย่างเงี้ยไปเลยเหรอ
นะผู้ชาย
ครับร้องไว้แล้วก็
อ๋อ
อืม
น้องเขามาร้องทีหลังนะครับ
ค่ะ ทีหลังถ้าไม่มีเสียงผู้หญิงนะคะปรึกษาพี่เฟรนชิพได้
ได้เลยค่ะแล้วพี่จะ
เออ ให้ไปใส่เสียงผู้หญิงรอก่อนไว้ได้
ยากไหม ใช้เวลาอยู่นานไหมในห้องอัด
มันก็ยากนะครับ เพราะว่า
อืม
เรา มันตีโจทย์ไม่ออกว่ามันต้องยังไง
ค่ะ อืม
ท่อนนี้ไม่ใช่ว่าเศร้ามันก็เศร้าทั้งเพลงก็ไม่ใช่นะครับ
อืมอืม
อาจารย์เขาก็จะท่อนนี้มันเป็นท่อนเล่าเรื่องนะ ท่อนนี้มันเป็น ตรงนี้เศร้าแล้วตรงนี้มันก็ยากครับ
อืม
อืม
ยากยากยาก
หน้าตาน่าหยิกมากเลยขอหยิกทีนึง
อย่าทำร้ายน้อง
<laughs>
เนาะเหมือนเนื้อหาแต่ละท่อนมันก็จะต้องมีความหมายของมันต้อง
มันเขี้ยวจัง
ครับ
สื่ออารมณ์ให้ได้แต่ละท่อนด้วย
อืม
ครับ
เนาะใช่ไหมคะ
งานหนักอยู่ที่ส้มหรือเปล่า
อืม
จริงๆค่ะ
<laughs> งานหนักอยู่ที่ส้มจริงๆเพราะว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาผ่านไปแล้วเขาอัดเรียบร้อย
เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมาถึงเรากันบ้าง
ก็ของหนู
อืม
ก็ฟังนั่นแหละค่ะที่เขาร้องไปอะไรอย่างงี้ก็แบบเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอะอะไรอย่างงี้คือแบบเราเพิ่งเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราจะทำได้ไหมเราทำได้ไหมเออ
ค่ะ
ค่ะพี่เขาก็แบบเข้ามาก่อนเราเหมือนแบบ
อืม
อืม
คลุกคลีกับวงการเพลงห้องอัดอะไรอย่าง
อืม
อืมอืม
งี้นานกว่าหนูนี่
คุ้นเคยเหมือนเขาคุ้นเคยมาก่อนอะไรอย่างเงี้
ครั้งแรก ใช่ค่ะ
หนูเข้าไปห้องอัดเพลงนั้นครั้งแรกเลยไหมคะ
ยอืม
ใช่ค่ะ
โอ
อื้ ม
ครั้งแรกแล้วหนูโอ้โฮที่สุดค่ะ
ตื่นเต้นไหมอะ
แอร์เย็นแอร์เย็นเข้าไปแอร์เย็น
แอร์เย็นเลยเนาะ
<laughs> แต่ก็ทำมาได้ดี
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ใช้เวลาอยู่นานไหม
ค่ะ โอ้โฮนานมากค่ะน่าจะตั้งแต่3
กี่
ทุ่มเกือบตี3ตี4
โอ้โห
เพื่อให้งานที่ดีที่สุดและออกมาอย่างดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็เรียกว่าผลงานออกมาแล้วแหละ MV ปล่อยออกมาแล้วด้วยนะคะ
อืม
ครั้งแรกที่ทั้งสองคนเนี่ยเห็นว่าหุยเพลงของเราอะออกมาแล้วรู้สึกไงบ้างน้องส้มก่อนเลย
อืม
ก็ดีใจอะค่ะดีใจมากๆคือแบบ
ค่ะ
เราตั้งใจมากทั้ง MV ทั้งแบบ
อืม
การร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
อืม
ทำให้ดีที่สุด อะไรอย่างงี้คาดหวังนี่ก็ แค่อยากให้ทุกคนฟังแล้วแบบมีความสุขก็พอแล้วค่ะไม่
อื ม
ได้หวังอะไรมาก
เพลงนี้ปล่อยออกมานานยังลูก ประมาณ
ประมาณ โอ้โฮ
นึกก่อน
คำถามที่ยากมากเลยครับ
นะ
ก็ประมาณปีกว่า2ปีประมาณเนี้ยครับ
ปีกว่า 2ปี
อ๋อ
ครับเพราะ ว่ามินเข้ามาสวัสดีนี่
อืม
ปีที่3ครับเพลงนี้เสร็จครับ
feedback เป็นไงบ้างกระแสการตอบรับ
ก็
ถือว่าโอเคไหม
ถ้าถาม
ส่วนตัวของเรา
ส่วนตัวถือว่ามันดีมากดีมากๆเลยครับพี่เพราะว่า ตอนที่ตั้งไว้มัน ก็ไม่คิดว่ามันจะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถึงมันจะไม่ได้ดังแบบทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่า เวลาเราไปก็ยังมีคนพี่มินพี่ส้มเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเขา
แล้วก็ดีใจเนาะ
แล้วเพลงหน้าคิดจะเล่นมิวสิกวิดีโอไหม
เล่นครับเล่น
เล่นพร้อมแล้วนะ
ต้องขอแล้ว
ไปหาหมอมาแล้วครับ
นะ
อย่างนี้เตรียม plan ไว้ยัง ของทั้งคู่
ของทั้งคู่เพลง
จะมีซิงเกิลคู่อีกไหมหรือว่าเพลงเดี่ยวกำลังเดินหน้าทำต่อเดี่ยวของตัวเองยังไง
ตอนนี้เป็นเดี่ยว
ตอนนี้ยังเดี่ยวอยู่ครับแต่ว่าคู่ก็ไม่แน่ครับถ้าเกิดแฟนเพลงเรียกร้องก็
ค่ะ นะอาจจะมีของเพลงเดี่ยวของน้องส้มเองก็ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มี
มีคะ
ปล่อยให้ฟังทาง YouTube แล้ว
ตอนนี้มีแล้วครับ
ปล่อยออกมาแล้วชื่อเพลงอะไรคะ
ภายนอกใจให้ฟ้าผ่า
ภายนอกใจให้ฟ้าผ่าหันไปด้านนู้นเลยค่ะ
ไม่ <laughs> ถ้าหันมาปุ๊บผ่าเลย
ใช่ไหม
พี่ผ่าเลย
อันนี้คือปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อย
ปล่อยออกมา
เป็น audio เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็น audio
ปล่อยนานหรือยังคะ
ปล่อยน่าจะเป็นปีที่แล้วค่ะปีที่แล้ว
มิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอตอนนี้ก็
กำลังเตรียมงานนะกำลังเตรียมงานเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนเสร็จเมื่อไหร่มาอีกทีนะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ
หนุ่มของเราบ้าง
เป็นหมอลำครับ เป็นหมอลำอยู่กับเขาอย่าบอกถึงอ้ายครับ
อยู่กับเขา
อย่าบอกถึงอาย
อย่าพูดถึงอ้ายเสียสละอีกแล้ว
เพลงนี้ก็เป็นพระเอกแล้วครับ
เสียสละอีกแล้วอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าแล้วอ่ะ
เพราะอีหยังเพราะอีหยัง
ว่ากันเพลงหมอลำมันต้อง
เออ
เพราะว่าเราเนี่ย
อีสานเลยอีสานเลย
ครับผม แบบว่าผมเนี่ย คือเขาถิ่มเจ้าของไปแล้วนะครับก็เลยว่าคันพ่อนากันอยู่ไสก็อย่ามาทักเด้อเดี๋ยวแฟนใหม่เขาสิเข้าใจผิดเด้ ก็เป็นพระเอกอีกแล้วแหม
พระเอกอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้ว
อกหักตลอด
ปล่อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
ชีวิตจริงอกหักงี้ไหม
นั่นน่ะสิอกหักไหมชีวิตจริง
ก็มีบ้างนะครับ
อันนั้นก่อนพบหมอใช่ไหมคะ
โอ้ย ออกมาได้แล้วจากหมอเนี่ย
ออกมาแล้วเหรอ
นะฮะ
ตอนนี้ก็เรียกว่ามีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่มาก็คือมาโปรโมทเพลงคู่นะ
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะฮะทั้งคู่เนี่ยเตรียมมาแล้วเตรียมโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆรายการกันด้วยแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโชว์พิเศษจากศิลปินครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
คุณผู้ชมคะช่วงนี้โชว์ของเราพร้อมแล้วนะคะเราลองมาฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกันดูบ้างดีกว่าเดี๋ยวนะคะเป็นไรคะยังไม่ได้ร้อง
คือพี่นึกถึงความรักที่แบบเขาเสียสละ แล้วแบบคนที่แบบเสียสละให้แบบไปเจอกับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคนใหม่เขาก็ทิ้งอีกอะแล้วก็แบบ
เหรอ และเกลียดแล้วก่อนขออภัยและเกลียดการที่น้ำตาคลอจริงมากคืออะไร
อะไรอะ
คือต้องคออะไรเบอร์นั้นน่ะ
รัชดา รัชดาลัยเธียเตอร์อะ
กับเพลงนี้คุณผู้ชมเริ่มใหม่สิได้บ่นะคะจากน้องส้มแล้วก็น้องมินนั่นเองเดี๋ยวเรามาซึ้งเดี๋ยวเช็ดน้ำตาก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสียน้ำตานะอย่าทำให้พี่ร้องไห้ไปกว่านี้นะ
โอเคอะ
ครับ
ปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เว้าให้ฟังได้บ่เป็นหยังน้อน้องคือเศร้าแท้ นั่งคอตกแต่แสหัวใจเป็นแผลสั่นบ่
บ่มีหยังดอกอายขอบคุณหลายๆแค่น้ำตาคลอจากผู้ชายบ่ฮู้จักพอที่น้องคือต่อว่าเขา สิดี
อ้ายเข้าใจอยู่ล่ะแต่น้ำตาบ่คือคำเว้า ได้ข่าวบ่กินฮอดข้าว ย้อนผู้บ่าวลูกชายเศรษฐี
อายเอ๋ยน้องขอโทษอีหลี ถ้าเลือกหักอายแต่กี้บ่เป็นจังซี่ดอกตีหัวใจ
พอสิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อ้ายสิเช็ดน้ำตา ให
สิ้บ่ตีสันบ่คนที่มีแต่หัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดหยังหลายฮู้บ่ว่าหัวใจอ้ายให้อภัยเจ้าทุกเวลา
อายเอ๋ยขอโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นหยังดอกบอกหัวใจของอ้ายนี่นา มันเจ็บจนชาก็ขอว่าฮักเจ้าแห่งหลาย
น้องก็พอฮู้ตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้ บ่
พอสิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อ้ายสิเช็ดน้ำตา ให
สิ้บ่ตีสันบ่คนที่มีแต่หัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดหยังหลายฮู้บ่ว่าหัวใจอ้ายให้อภัยเจ้าทุกเวลา
อายเอ๋ยขอโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นหยังดอกบอกหัวใจของอ้ายนี่นา มันเจ็บจนชาก็ขอว่าฮักเจ้าแห่งหลาย
น้องก็พอฮู้ตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้บ่
ดอลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้ บ่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แหม อ่ะพี่ถือให้นะคะ เป็นไงคะ
เหมือนพี่เป็นมือที่สามเนี่ยไม่รู้
เหรอคิดไปเองหรือเปล่าว่าเป็นมือที่สามอ่ะ
เพลงนี้เพราะมากๆ
อืม นะ
แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ ดีถึงอารมณ์มากๆสำหรับเพลงนี้
ใช่ค่ะอืม
จนอินตามแล้วนะอินตามแล้วนะ
อินตาม
อยากอินมากกว่านี้คุณผู้ชมแนะนำว่าให้ไปชมหน้าเวทีคอนเสิร์ต
อืม
ครับ
เขาจะจัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่านี้
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังว่างอยู่ไหม
ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับ
ยังว่างอยู่ถ้าติดต่อคอนเสิร์ตติดต่อได้ที่หมายเลขอะไรจำได้ไหม
ครับ ก็หมายเลขบริษัทเลยนะครับ
ครับ
0845351734 ครับ
อืม
และ 083-032-4897 นะครับ
ครับผม
ทั้ง2ศิลปินรวมถึงอยากจะ ติดต่อศิลปินในค่ายสวัสดีก็ได้เลย ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณ
6-7 คน
ครับ
6-7 ท่านด้วยกันนะฮะ
แล้ว อืมค่ะอ่ะท่านี้นะคะอยากให้ฝากซิงเกิลนี้ซึ่งเป็นเพลงคู่ให้กับแฟนรายการไทยๆนิดนึงนะคะน้องส้มค่ะ
ค่ะยังไงนะคะน้องส้มก็ต้องขอฝากเพลงเริ่มใหม่สิได้บ่นะคะแล้วก็ ทุกซิงเกิลค่ะของค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะให้กับแฟนทีวีรายการไทยๆด้วยนะคะพวกเราแบบ ตั้งใจทำงานนี้มากค่ะ
อืม
ครับอ่ะ
ค่ะ
หนุ่มหล่อของเราว่าวอีสานโลด
ครับ ครับผมขออนุญาตเป็นภาษาอีสานนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยนะครับฝากติดตาม ผลงานเพลงเริ่มใหม่สิได้บ่นะครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพลงผลงานเพลงหลายๆเพลงนะครับของศิลปินจากบ้านสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับเบิ่งความเคลื่อนไหวเฮาได้นะครับ
ครับผมวันนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ในรายการไทยไทยคลับต้องขอขอบคุณทั้ง2ศิลปินจากสังกัดสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นอย่างสูงนะครับน้องส้มและน้องมินครับสวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
อยากเห็น MV แล้วค่ะพี่เฟรม
เดี๋ยวพี่จัดให้
อยากเห็น MV แล้วรู้ว่าแบบเขาจะดราม่าขนาดไหน
พี่มีความเพียบพร้อมพี่มีความเพียบพร้อมที่จะต้องแบบจัดเพลงปุ๊บศิลปินร้องเสร็จพี่จะต้องจัดเพลงเลย
อืม ได้
อันนี้ยกความดีให้กับตัวเองคนเดียว
อืม แล้วแต่เอาที่สบายใจ
กับเพลงเพลงนี้กับเพลงเพลงนี้น้องแป้งเริ่มใหม่สิได้บ่ขอบคุณน้องมินและน้องส้มที่ร้องให้พี่
นะ
ครับ
ค่ะ
อืม น้องครับค่ะก็ได้ค่ะ
ส่งศิลปินด้วยผลงานเพลงเพลงนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง